สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกประวัติของน้องซึยูริ คานาโอะนั่นเองค่ะ เป็นตัวละครที่พี่ชอบมากเลย งั้นก็ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าอยากจะให้สปอยประวัติของใครแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ แล้วก็กดไลค์ด้วยจะเป็นกำลังใจทำคลิปค่ะ เริ่มมาเลยค่ะ คือน้องเนี่ยโดนตบตีจากครอบครัวค่ะ แล้วก็ถูกนำมาขายนั่นเองนะคะ คือเธอเนี่ยก็แบบสิ้นหวังค่ะ ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะเธอเจ็บปวด แล้วก็ได้เจอกับคานาเอะและชิโนบุ ชิโนบุเนี่ยค่ะก็โยนเงินค่ะ เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจนะคะ แล้วคณะระหว่างที่ พ่อของเธอเนี่ยกำลังเก็บเงินนะคะคานาเอะเนี่ยรีบหยิบตัวของเธอกับชิโนบุนะคะ วิ่งมาค่ะ แล้วเจอนะคะ บอกให้ชิโนบุเนี่ยพาเด็กคนนี้นะคะ ไปอาบน้ำแต่งตัวซะ ให้เนี่ย ให้เด็กคนนี้เนี่ยไปก็ไปทาแผลด้วยนั่นเองค่ะ ทายาแล้วก็กินข้าวกินข้าวค่ะ ด้วยความที่คานาเอะเนี่ยอยากให้ชื่อเด็กของเด็กคนนี้นะคะ คล้องจองกับเธอค่ะ เธอจึงได้พูด เธอได้ตั้งชื่อของเด็กคนนี้ว่า ชื่อของเด็กคนนี้นั่นก็คือคานาโอะ ซึยูริ คานาโอะ นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เธอเนี่ยก็ได้รับฝึกจากชิโนบุและคานาเอะค่ะ และเธอก็ได้รู้นะคะ ได้ทราบข่าวไม่นานค่ะว่าคานาเอะได้เสียชีวิตจากการทำภารกิจ และไม่นานในเวลาไม่นานเธอได้ไปสอบ final ไป ไปสอบการเลื่อนขึ้นเป็น หน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะ เขาก็ในการ ทำอันนี้นะคะ เขาได้เจอกับทันจิโร่ค่ะ แล้วก็เซนิสึค่ะ เป็นตัวละครที่เป็นตัวเอกนั่นเองนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นเกนยานั่นเองค่ะ อันนี้ก็นะ ในเวลาไม่นานนะคะ ในเวลาไม่นานก็ได้เจอเหตุการณ์ภูเขาหนึ่งค่ะ ได้เจอกับอสูรข้างแรมที่เจ็ด รุย คานาโอะเนี่ยก็ชิโนบุเนี่ยก็กำลังไปจัดการอสูรอยู่แล้วชิโนแล้วคานาโอะเนี่ยก็มาเรียบเรียงงานทั้งหมดค่ะ ด้วยเธอเนี่ยก็เจอศพเมซิซ่าของทันจิโร่เซนิสึแล้วก็อินโนสเกะค่ะ เดี๋ยวขอขึ้นภาพให้ด้วย อย่างนี้นั่นเองนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยบาดเจ็บหนักมากค่ะ แล้วไปที่คฤหาสน์ผีเสื้อคานาโอะเนี่ยและ อาร์ โอ อี จะรับเป็นการฝึกสอนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสาดชาวิ่งไล่จับเพื่อเพิ่มความเร็วนะคะ ไม่นานเนี่ยค่ะทันจิโร่ก็ตามความเร็วของเธอทันค่ะ ความที่เธอตกใจมากค่ะ ก็เธอก็ตกใจค่ะว่า เอ๊ะ ไม่นานก็จับฉันได้หรอ ชิโนบุก็จัง ชิโนบุก็บอกว่า ทันจิโร่คุณเก่งจังเลยนะ ตามความเร็วของคานาโอะจังแล้ว ทันจิโร่แบบเออขอบคุณครับที่ชม แล้วไม่นานเนี่ยทันจิโร่ก็ต้องไปแล้วนะคะ เพื่อไปทำภารกิจภารกิจหนึ่งค่ะ ค่ะ เพื่อไปบอกลาคานาโอะนั่นเองค่ะ คานาโอะก็นิ่งเงียบไม่นานค่ะ นิ่งเงียบค่ะ ก็แบบเออฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะ ทันจิโร่ก็พยายามพูดค่ะ จนมันจนไม่กี่นาทีนะคะ เนี่ยคานาโอะค่ะ ก็หยิบเหรียญโยนค่ะ หยิบเหรียญมาโยนนั่นเองค่ะ ดีดเหรียญอะง่ายๆ แล้วก็ออกหัวค่ะ เขาก็แบบเออมาคุยกับทันจิโร่เออไปดีมาดีนะ แล้วก็บอกว่าฉันน่ะตัดสินใจเองไม่ได้เลยโยนเหรียญเพื่อเป็นการตัดสินใจแทน เพราะว่ามันเป็นการที่ฉันเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคนอื่น หลังจากนั้นนะคะทันจิโร่ก็แบบกุมมือแบบเฮ้ยเธอเนี่ยก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอย่าตัดสินใจด้วยอย่างอื่นค่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะ ก็สรุปเนี่ยค่ะตอนล่าสุดเนี่ยคือสองพี่น้องคานาเอะและชิโนบุเนี่ยก็เสียไปแล้ว แล้วก็คานาเอะเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นเสาหลักไปแล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด